ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณเพจแปลไม่หลับไม่นอนด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆมาให้เรารับชมกัน อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเขาด้วยล่ะ แล้วก็ที่ผมไม่ค่อยลงคลิปช่วงนี้ก็เพราะว่าผมติดงานนะครับ งั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลย
ไม่ต้องห่วง ข้าจะต้องมีคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้แก่เจ้า
นายท่าน ท่านต้องให้ความเป็นธรรมให้กับพวกเราสองแม่ลูกนะ ไม่ต้องไปตามเซียนเทียนหรอก นายท่าน เรื่องในวันนี้ไม่เกี่ยวกับเซียนเทียนหรอกนะ ทุกอย่างมันเป็นการกระทำของข้าอย่างลับๆเอง
ไม่ใช่ฝีมือของเซียนเทียนที่ทำร้ายเคอเอ๋อและซูเอ๋อ แต่เจ้างั้นเหรอ
เซียนเทียนไม่อาจฝึกฝนพลังเซียนได้ ข้าเลยกังวลเขาจะถูกรังแก ข้าเลยแอบติดตามเขาเพื่อปกป้องเขา วันนี้ข้าเห็นชิวเอ๋อและเค่อเอ๋อกลั่นแกล้งเซียนเทียน ข้าเลยโกรธจึงสั่งสอนพวกเขาเล็กน้อย เคอเอ๋อเป็นคนจิตใจดี และซิวเอ๋อเป็นคนซื่อสัตย์ เขาจะรังแกเซียนเทียนได้ยังไงกัน
ข้าไม่เลยรังแกเขานะ
บ่าวก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน เห็นได้ชัดเลยว่าฮูยินสีจงใจรับความผิดทั้งหมดเพื่อปกป้องเซียนเทียน เซียนเทียนไม่อาจฝึกฝนพลังเซียนได้ แล้วใครจะไปมีวิธีทำให้เคอเอ๋อแล้วซิวเอ๋อที่มีพลังเซียนบาดเจ็บได้ล่ะ นี่เจ้า นายท่าน ข้าเป็นคนทำเอง มันไม่เกี่ยวกับเซียนเทียน ข้ายินดีรับการลงโทษ
ดี หยุนเทียน ในเมื่อเจ้ายอมรับผิดแล้ว ข้าจะลงโทษเจ้าโดยการกักบริเวณเจ้า1 เดือน
ไม่มีปัญหา นายท่านเคอเอ๋อเกือบตาย ท่านจะไว้ชีวิตนางงั้นหรือ
อ๋อ ข้าปวดหัวจังเลยท่านพ่อ
ชีวิตและความตายของเคอเอ๋อเกี่ยวข้องกับอนาคตของตระกูลของพวกเรานะ ทำไมท่านถึงไม่ขับไล่นางผู้หญิงคนนี้ออกจากตระกูลล่ะ งั้นเหรอ ตราบใดที่อาการบาดเจ็บของเคอเอ๋อหาย เจ้าคงจะจบเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่ต้อง ใครจะไปปล่อยให้คนที่ทำร้ายเคอเอ๋อมาเป็นคนรักษาให้ล่ะ เหิม เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเจ้าคิดจะใช้โอกาสนี้รังแกพวกเราแม่ลูกสินะ ไร้สาระ เจ้าเป็นคนลงมือเรื่องนี้เองนะ ถ้าลูกของเจ้าไม่มาแกล้งลูกข้า แล้วเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นไหม ลูกของเจ้านั่นแหละที่เป็นฝ่ายผิดก่อน นี่มันก็นานมาแล้ว ทำไมยังไม่มีใครมาหาข้าอีก แม่ลูกคู่นั้นควรจะไปฟ้องท่านพ่อไม่ใช่เหรอ ข้าก็ไม่รู้ว่าท่านแม่ไปไหนเหมือนกัน นั่งโง่ๆตรงนี้มันช่างน่าเบื่อเสียจริง
ก็ดียังไงมาทำร้ายในร้านสามของพวกเรา วันนี้เจ้าต้องตาย
อยู่เฟิงหยางเป็นคนส่งเจ้ามาใช่ไหม
ใช่แล้วหูยินสามทนพวกเจ้ามานานแล้ว
คนคนนี้มีพลังเซียนในขั้นที่สี่และข้าสามารถจัดการมันได้แน่
เอานี่ไปกิน ก็แค่กิ่งไม้ คิดว่าจะทำได้ข้าไล่งั้นเหรอ
แล้วใครบอกว่ากิ่งไม้ทำร้ายคนไม่ได้ ท่านพ่อ
เซียนเทียน ลูกสามารถใช้พลังเซียนได้จริงๆด้วย